สวัสดีสวีดัตนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาภาพรุ่นเก่าๆของหลวงพ่อกวยชุตินทโลมาให้ชมนะครับ อันนี้ สร้างหรือว่าทำหรือว่าถ่ายมาเมื่อปี 2521 นะครับสวยงามมากเนี่ยโอ้โหเก่าจนแดงเลยนะครับ ขึ้นชื่อลือชาใครๆก็อยากได้เนี่ยมี ผ้า จีวรสังฆาด้วยนะครับองค์นี้หรือว่ารูปนี้นะครับ เนี่ยครับใครๆก็ใฝ่ฝันหาลักษณะแบบนี้ นะครับ ยันแบบนี้ยันตุ๊กตาหรืออ่านอย่างหนึ่งว่านะโมพุทธายะนะครับ แล้วยันด้านไหล่ซ้ายของหลวงปู่หรือว่าหลวงพ่อนะครับ เขาเรียกว่ายันเป็นแบบผีเสื้อนะครับกันผีกันของกันอะไร แต่จริงๆแล้วของหลวงพ่อกวยเนี่ย พุทธคุณนะทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับรอบด้านนะครับแต่ที่เจ๋งที่ดีอย่างหนึ่งก็คือปลุกเสก ด้วยมนต์มหาการหรือว่ามนต์มหากานะครับมนต์มหาการซึ่งถ้าใครคิดไม่ดีกับเราก็จะตีกลับย้อนกลับหมดเลยซึ่งเราไม่ต้องทำอะไรเลย สำหรับรูปนี้ก็สร้างเมื่อปี 2521 นะครับฝังลูกนิมิต นะครับงานพระอุโบสถนะครับ หลังจากนั้นหลวงพ่อกวยก็มรณภาพนะครับ เนี่ยครับภาพก็จะเก่าแดงอย่างนี้เลยครับเนี่ยนะครับ อันนี้คือ ภาพหรือว่ารูปที่ใครๆก็อยากได้นะครับ อันนี้ติดเลี่ยมมาตั้งแต่วัดเลยนะครับ แต่ห่วงด้านบนนั้นเปลี่ยนนะครับห่วงพระนะเปลี่ยน เนี่ยครับ ถ้า ใครจะบูชาก็ตั้งนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะครับแล้วก็ท่องคาถาบูชาหลวงพ่อกวยนะครับ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ อิติสุขโตชุตินทโลนะโมพุทธายะ นะสิวังพมมามะอาอุ วันหนึ่งวันหนึ่งนี่ท่องกี่ครั้งกี่จบก็ได้นะครับท่องมากก็ดี นะครับเหมือนกับเราจับเงินใส่กระเป๋าจับหลายครั้งมันก็มีตังเยอะประมาณนี้ครับ นี่แหละครับรูปถ่ายที่ทุกคนอยากมีเป็นเจ้าของ อยากได้ประมาณนี้ครับนี่แหละครับของเก่าของหลวงพ่อ อันนี้ได้มาผมได้มาจากคนแก่ที่มีอายุ97 ปี 98 ปีได้แล้วนะครับ นี่ของเก่ามันจะออกแดงๆเนี่ยครับ นะถ้าขาวๆเลยเนี่ย รุ่นใหม่แล้วนะครับ อันนี้ภาพมันฟ้องนะครับว่าเก่าต้องเป็นอย่างนี้นะครับเก่าต้องเป็นอย่างนี้นะครับนี่คือรูปภาพที่ทุกคนอยากได้อยากเป็นเจ้าของแต่หายากนะครับราคา ผมเห็นเขาซื้อกันหลายแสนนะ ผมเห็นเขาซื้อกันหลายแสนเลยครับรูปของปีรุ่นนี้นะครับหายากนะหลวงพ่อกวยชุตินทโลเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่ได้จากคนแก่นี่ก็ไม่ได้แล้วครับ นี่บังเอิญได้มาบุญเป็นกุศลที่หลวงพ่อกวยมาหานะครับ ก่อนจะได้ภาพชุดนี้มาเนี่ยก็ฝันถึงหลวงพ่อกวยเหมือนกันว่าโอ้โหในกุฏิหลวงพ่อกวยนี่พระเต็มเลย แต่ก็จำไม่ได้ว่าได้คุยกับอะไรกับท่านแต่รู้ว่าหลวงพ่อกวยนะประมาณนี้ครับพอรุ่งขึ้นอีกวันก็มีคนเอามาให้เลยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กดติดตามแล้วก็จะรู้ว่ามีคลิปอะไรเพิ่มขึ้นมานะครับ นี่แหละครับอยากให้ FC ของผมได้รู้ได้เห็นว่าของเก่าเป็นยังไงนะครับราคาขายกันเป็นแสนนะครับ ไม่มีนะครับไม่มีนะครับเนี่ยครับของเก่าหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ พุทธคุณนั้นไม่ต้องพูดถึงครับหลวงพ่อกวยสุดยอดอยู่แล้วครบเครื่องใครคิดไม่ดีก็ย้อนกลับด้วยมนต์มหาการของหลวงพ่อกวยนะครับหลวงพ่อกวยท่านก็จะเสก7 ครั้งเช้าสายบ่ายเย็นหัวค่ำตอนดึกแล้วก็ค่อนแจ้งด้วยนะครับนี่แหละครับของเก่าจะเป็นหน้าตาแบบอย่างนี้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับกดติดตามตรงไหน ในหน้าจอเวลาเราชมเนี่ยก็จะมีเห็นคำว่าติดตามกดเลยครับตรงนั้นแหละครับ ประโยชน์ก็คือจะได้รู้ได้เห็นคลิปใหม่ๆที่เพิ่มขึ้นมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ให้ไปชมแค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ สวัสดีครับขอให้ FC ของผมโชคดีโชคดี